สวัสดีคร
ครัับ
บ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่รายการคู่ซ่ามหาเฮง
ผู้ซ่ามหา เฮงฮ่า
วันนี้ผมจะพาอาจารย์มาดูฮวงจุ้ยที่ลิทึมสุขุมวิท
ว้าว
สี่สิบสอง คอนโดนี้นะครับคืออยู่ใกล้มากใกล้สถานี
อืม
บี ที เอส เอกมัย เกตเวย์
อืม
เอกมัยตกแต่งได้แบบสวยงามมากๆจริง
โอ้คุณบิวจนผมอยากจะเห็นแล้วเนี่ย
คือผมอยากให้อาจารย์น่ะดูฮวงจุ้ยให้หน่อยว่าคอนโดนี้ห้องนี้เป็นยังไงบ้าง
ได้เลย
นะดูทางด้านนี้ครับ
เอาเฮ้ย เมื่อกี้กี่ก้าวเดินมา
ผมว่าประมาณสักสามร้อยเมตรอะ
เร็วมากๆเร็วมากๆครับ
เร็วจริงๆคือติดถนนมากเลยนะเดินทางไปกลับนี่สะดวกมาก
อยากเห็นคอนโดแล้วเนี่ยอืม
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าอาจารย์
ได้เลยครับเจแปนครับผม
ไปเลยครับไปทางนี้ครับ
ชิว
เชิญเลยครับอาจารย์ครับ
โอ้โห ต้นอะไรเนี่ยเจแปนครับ
บอนไซครับ
ไม่ใช่ต้นไม้เหรอ
บอนไซครับอาจารย์
ไซส์อะไร
ไซคอนี่เป็นไงนี่คือคอนโดที่ผมบอกใกล้
อุ้ย
บี ที เอส เอกมัยเดินเข้ามาแค่ประมาณสามร้อยเมตรถึงเลยอาจารย์
ผมว่าไม่ใกล้
ไม่ใกล้คือ
ใกล้มาก
โอ้โห นี่คือคอนโดชั้นที่สามสิบ
อืม โอ้โหไม่น่านะมันขึ้นมาแล้วมันแบบโปร่งไปหมดเลยครับเจแปน
สามารถมองได้แบบสองวิววิวเมืองอีกวิวนึงคือแบบว่าเห็นแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่ไกลๆคือความรู้สึกของอาจารย์คือยังไงครับคอนโดนี้
ครับครับ First impression มันเข้ามาแล้วมันมีความปลอดโปร่งมากรู้สึกสบายใจรู้สึกไม่อับไม่ทึบคือคอนโดเขากว้างอยู่แล้วโอเคมันรู้สึกแบบปลอดโปร่งรู้สึกแบบอยากจะพักผ่อน
ที่นี่เขาขายแล้วก็ปล่อยเช่าด้วย
อืม
เผื่ออาจารย์สนใจอยากจะซื้อ หรือเผื่ออาจารย์สนใจอยากจะเช่า
เอาไว้แบบว่าให้เด็กอาจารย์มาอยู่ นี่นี่โอ้ยผมช่วยเกาให้
ลืมเลยเนี่ยแบงค์เลยเออถ้าเราเปรียบคอนโดเป็นบ้านหลังหนึ่ง
ครับ
ทางเดินเนี่ยก็เหมือนเส้นเลือดห้องมันเข้ามาแล้วมันอุดอู้อุดอู้จัดชิดไปหมด
เหมือนเป็นไขมันอุดตันอะ
เออเหมือนไขมันอุดตันหรือเป็นสโตรกอะ
ผมก็สโตกทุกวันนะอาจารย์
เป็นอะไร
มัน on air ได้ไหมเนี่ย
คุณกำลังหมายว่าคุณจะหยิบไม้เซลฟี่ถ่ายรูป
ครับ ทักครับ
ชัก โอ้ย
เมื่อกี้คืออาจารย์บอกว่าเฮ้ยรู้สึกว่าโปร่งผมเองก็รู้สึกแบบนั้นและที่สำคัญนะคือการตกแต่งเขานี่คือเป็นสไตล์แบบว่าญี่ปุ่นใช้โทนสีที่แบบว่าเฮ้ยมีความอ่อนกลางเข้มหลังจากนี้เดี๋ยวให้อาจารย์วัดองศาห้องก่อนว่าที่นี่เป็นยังไงบ้าง
อ่า ครับ โอเค
วัดจากตรงไหนก่อนครับ
เดี๋ยวผมจะไปวัดที่นู่น
เดี๋ยวๆทำไมวัดตรงประตูอาจารย์
ทำไมอ่ะ เฮ้ยฮวงจุ้ยคอนโดเนี่ยประตูกับระเบียงสำคัญมากนะ
ครั้งอาจารย์ก็วัดตรงประตู
ทีนี้ผมวัดระเบียงด้วยระเบียงมันกว้างมากเป็นหัวใจของฮวงจุ้ยคอนโดเลยคือมันเอาองศาจากประตูได้ด้วยแล้วก็ระเบียงได้ด้วย
เปิดใช้งานได้เหมือนกันด้วย
ใช่ก็เหมือนกับที่วันนั้นที่เจแปนบอกพี่อ่ะน้องเบื่อที่เตียงระเบียงก็ได้อะไรที่น้องที่เจแปนพูดวันนั้นอะไรเนี่ย
อ๋อ
เออเออเออ
เราไปวัดกันเลยดีกว่าครับอาจารย์
เออผมก็ว่างั้นแหละ
นี่เป็นครั้งแรกนะที่ผมเห็นว่าอาจารย์นี่คือมาวัดองศาตรงระเบียง
แล้วก็ได้ทิศที่ดีด้วยทิศโง่
อาจารย์ด่าผมมาทำไมเนี่ย
ผมจะไปด่าเรื่องบอกว่าทิศโง่
นี่อาจารย์ผมก็เรียนจบปริญญานะอาจารย์ผมไม่ได้โง่นะอาจารย์
คือทิศมันชื่อทิศโง่วอแหวนด้วยไม่ใช่โง่
อ๋อ
ทิศโง่ชื่อภาษาจีนเขาเรียกทิศโง่หรือเป็นทิศม้าดาวเก้ายุคเนี่ยมันจะมียี่สิบสี่ทิศมีทิศจื้อทิศหนูทิศบีทิศมะแมแล้วทิศโง่ก็คือทิศม้า
บ่งบอกถึงอะไรอาจารย์ครับทิศโง่เนี่ย
ก็เนี่ยทิศโง่เนี่ยโชคลาภมันเข้าสองตำแหน่งในทิศโง่อันนี้
เหรอฮะ
อืมเดี๋ยวผมเนี่ยผมได้ทิศแล้วปั๊บเฮ้ยตำแหน่งที่ดีเนี่ยมันอยู่ตรงไหนบ้างของห้องห้องนี้แต่บอกใบ้กับเจแปนไว้ก่อนว่า
ว่า
มันมีทิศที่ดีมากเหลือเกินในสถานที่ตรงนี้
เหรอไปเลยอาจารย์
อืม อืมทิศโง่เนี่ย
ทิศโง่นะไปอาจารย์
เออ
ที่อาจารย์บอกว่าทิศโง่เนี่ยคือดีมาก
ในฮวงจุ้ยยุคที่แปดคือฮวงจุ้ยมันจะเป็นยุคยุคหนึ่งยี่สิบปีนะครับ
ครับ
ยุคที่เก้าทิศโง่นี่ก็เป็นทิศที่ดีนั่นหมายความว่าใครก็ตามที่เป็นเจ้าของตรงนี้จะกินไปอีกยี่สิบกว่าปีเศษ
ถ้าใครอยู่ตรงนี้คือก็ก็โง่ยาวเลย
แต่ผมพูดปัจจุบันไงว่าจะเป็นอายุห้าสิบห้าอย่างเงี้ย
ครับเอาความจริงเลยว่าอาจารย์ผมไม่ได้หน้าแก่ขนาดนั้นแน่จริงๆเลยเชียว
อ่า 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 เท่าไหร่
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้านับไปอีกยี่สิบสองปีดิ
ก็เป็นประมาณสักห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง
คอนโดเนี่ยผลักดันให้เจแปนรุ่งมาถึงตอนนู้นน่ะ
โอ้โห
แล้วถามว่าถ้าเกิดไปถึงตรงนู้นปุ๊บเว้ยมันจะไม่รุ่งต่อเหรอรุ่งต่อได้คุณแค่เสียเงินจ้างสินแสมาดูแล้วเขาก็ปรับให้คุณรุ่งต่อได้อีกยี่สิบปี
เฮ้ยและอาจารย์รับดูไหม
ผมเป็นสินแสฮวงจุ้ยเลยก็ต้องดูฮวงจุ้ยดิ
ติดต่อได้ที่คู่ซ่ามหาเฮง
มาหาเฮง
ขายของอาจารย์
ขายของอีกเจแปนสังเกตโทนสีที่เขาทำบุบุผนังไว้เนี่ยนะครับ
ครับ อ่าใช่
มันเป็นสีที่เขาเรียกว่าออกไปทาง earth tone เป็นสีแห่งการพักผ่อนเป็นสีที่เราแบบว่ารู้สึกอบอุ่น
ใช่
บริเวณเนี่ยมันมี space ที่กว้าง อ่ะ
ผ่อนคลายจริงอาจารย์
ผ้าห่มไหม โอเค
<laughs> คือผนังหรือว่าโทนสีต่างๆเนี่ยมันไม่เด้งเข้าตาจนเกินไปแบบทำให้รู้รู้สึกว่าเราล้าตาอันนี้คือมันเหมาะกับการผ่อนคลายจริงๆโทนสีกับฮวงจุ้ย
อืม ถูก อ่า อืม
กับทิศทางมันเกี่ยวกันยังไงเนี่ย
ห้องนี้มันเป็นทิศเหนือแล้วก็โทนสีนี้เขาทำเป็นสีออกสีบรอนซ์ซึ่งมันเป็นสีที่เกี่ยวกับเรื่องทิศเหนือเขาเรียกเป็นธาตุทองกับธาตุน้ำมันทำให้มีความรู้สึกว่าสีมันทำให้เรารู้สึกสบายตาแต่หลักฮวงจุ้ยจริงๆแล้วธาตุทองกำเนิดธาตุน้ำมันเป็นการก่อเกิดที่ดีเป็นการก่อเกิดที่รุ่งเรืองนั่นก็หมายความว่าคนที่นอนหรือว่านั่งตรงนี้เนี่ยก็ได้รับพลังที่ดีตรงนี้เข้าไปด้วยแต่ที่นี่มันไปบังเอิญกับที่มันควรจะเป็นตามหลักฮวงจุ้ยอะ
โอ้โหเนี่ยสมมติใครได้อยู่ไปนี่คือมหาเฮงเลยนะอาจารย์
มหาเฮงมากๆทิศเนี้ยมันเป็นทิศที่ก่อกำเนิดไอเดียต่างๆด้วยมันไม่ใช่แค่เป็นทิศที่พักผ่อนอย่างเดียวจะเป็นอาจจะเล่นหุ้นหรือว่าอาจจะเออเขาเรียกว่าอะไรล่ะ
สมมติมีคอมพิวเตอร์ผมก็นั่งอย่างนี้ โอ้ย ถอดแล้วอะถอดแล้ว
อันนี้หุ้นหุ้นตัวไหนฮะเนี่ย
ถอดถอด square root แล้วอะทำไมคนที่แบบว่าอยู่ในหนังเรื่องนี้คือหน้าเหมือนอาจารย์ไปเลยอะ เออแล้วบอกว่าทำไมถึงมาสาย
อืม ผมว่าเทปหน้าผมไม่มาแล้ว ตรงเนี้ยเป็นตำแหน่งที่ดีคุณสามารถที่จะเอางานมาทำท่องบทหรืออะไรที่งานที่เกี่ยวกับคุณทั้งหมดเล่นหุ้นก็ได้
มันส่งเสริมนะอาจารย์
ส่งเสริมมากครับมันทำให้ไอเดียมันโลดแล่นก่อให้เกิดพลังงานที่ดีให้กับตัวคุณ
เหรอ
ไอเดียจะโลดแล่นต่อเมื่อสุขภาพคุณดีตรงเนี้ยมันครบเลย
จ้ะ ถัดออกไปนิดนึง
ครับ ถัดจากโซนนั่งเล่นมาโซนนั่งจริงแล้วครับตอนนี้
เดี๋ยวนะทุกคนเมื่อกี้คือนั่งเล่นถัดมาจากนั่งเล่นคือนั่งจริงอาจารย์โอ้โห
เฮ้ยขำมากทำไม
คิดได้ยังไงเนี่ย
ทำไมขำช้าขนาดนี้ต้องไลน์ไปบอกถึงจะนึกได้เนี่ยสิ่งที่เจแปนจะได้รับอีกอย่างคือนอกจากความปลอดโปร่งแล้วเจแปนดู
กระจกฮะ
มันทำให้กว้างมากชอบไปอยู่ในสถานที่ใดที่มันมีกระจกรอบๆห้องเพดานด้วยไหมเจ
เคยมีบ้างนะอาจารย์
บ่อยไหม
ก็บ่อยช่วงช่วงนั้นนะและอาจารย์เคยไหม
แล้ว ไม่เคย ไม่เคย
เคยไปต่างจังหวัดแล้วคือมันหาโรงแรมไม่ได้ก็ต้องไปนอนตามโรงแรมแบบว่าม่านรูดกระจกตกแต่งไง
อ่า อ๋อ ก็ผมก็หมายความอย่างนั้นไงกระจกเนี่ยมันเป็นตัวที่สะท้อนพลังงานต่างๆทั้งดีและไม่ดีกระจกที่อยู่ตรงตำแหน่งโต๊ะรับประทานอาหารที่มันดีมากเพราะว่า
เพราะอะไรอาจารย์
เจแปนอย่าลืมนะครับว่าคนจีนก็ถือว่ามันเป็นสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์มันก็เหมือนกับบ้านหลังนี้มีความอุดมสมบูรณ์อย่างมากนั่นหมายความว่าเขารวยเขาสุขภาพดีนี่จึงเป็นเหตุหนึ่งที่เขาตกแต่งออกมาตรงนี้ด้วยกระจก
มุมมันดีอยู่แล้ว
ถูก
มันก็จะคูณสองคูณสามไป
ถูกคือการคิดของหลักฮวงจุ้ยที่มันแยบยลจริงๆมันเป็นเรื่องดีมากแต่เกิดว่ากระจกมันไปสะท้อนเอาพลังงานที่ไม่ดีเข้ามาเช่นดันไปสะท้อนจั่ววัดหรือสันตึกใกล้ๆเข้ามามันก็เหมือนกับไปดึงสิ่งไม่ดีเข้ามา
เอา
ฉะนั้นการติดกระจกต้องผ่านการคิดจากหลักของฮวงจุ้ยแล้วผมขอบอกใบ้นิดนึง
ยังไงจ๊ะ
แบ๊ะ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 
ฮะคนละใบอาจารย์
เออ โอเคโอเคเจแปนจะต้องไปอยู่ห้องนี้เพราะห้องนี้นอนแล้วโคตรก้าวหน้า
เฮ้ยอาจารย์ห้องไหนพาไปดูเลย
เออไปดูเลย
ไหนไหนห้องไหนอาจารย์
ครับนี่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 
ห้องนี้
เออ
ที่อาจารย์บอกว่าเป็นห้องที่อยู่แล้วดี
ดี มากๆมหาเฮงมากๆชีวิตมีแต่ความก้าวหน้าชีวิตมีแต่เจริญรุ่งเรืองแล้วก็ที่สำคัญคือเป็นการเจริญรุ่งเรืองที่ถาวรห้องนี้มันเสริมแบบแน่นปึกเลยตามตำแหน่งหน้าที่การงานตามหลักฮวงจุ้ยชั้นสูงที่ซินแสหมิงคำนวณ
มหาเฮงมากๆ เหรอ
จากหลอกแกเลย
อาจารย์รู้ได้ยังไงว่าห้องนี้มันดีอ่ะ
ดังนั้นลองนั่งทางในดิ รู้ไหม
ไม่รู้
อ่ะก็ใช่ดิก็นั่งทางในไม่รู้ไงต้องเอาเข็มทิศจีนวัดและคำนวณออกมา
แล้วฮวงจุ้ยไม่ใช่อยู่ดีแล้วมันนึกขึ้นมาว่ามันดีไม่ดีไม่ได้นะเจแปนต้องเอาเข็มทิศจีนวัดแล้วก็คำนวณออกมา
และคำนวณแล้วห้องนี้มันดีโคตรๆมหาเฮง
มีห้องนอนใหญ่ทำไมไม่นอนทำไมต้องมานอนห้องนี้
คือห้องเนี้ยถ้ารื้ออยู่เนี่ยนะเฮงมาก
และนอกจากเอาปีงห้องนอนแล้วอ่ะ
ๆอ่า
สามารถเอาปีงห้องทางงานได้หรือเปล่า
จะไปห้องทำงานจะวัตถุกระจกอะไรก็เรื่องของ เองเหอะ
อาจารย์สรุปเลยห้องนี้มีอะไรบ้างที่เป็นข้อดีห้องนี้
เออ เป็นตำแหน่งที่นอนแล้วการงานเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ามากแน่นปังเลยนั่นนั่นแน่นปังนี่หมายความว่าตำแหน่งที่การงานแน่นปังคือขึ้นมาแล้วปุ๊บเนี่ยคนก็โค่นยากด้วยเทควิวกรุงเทพมหานครแม่น้ำปลอดโปร่งพลังงานที่เข้าดีมาก
พาม
ไม่มีอะไรมาชงหรือมาปะทะตำแหน่งเตียงนี้เลย
ผมอยากจะเห็นอีกห้องหนึ่ง
ครับ
ห้องนอน master bedroom ว่าจะเป็นยังไงไปเลยครับอาจารย์
ได้ ได้ ได้ไปเลย เจแปนสังเกตดูห้องนี้เจแปนว่าเขาทำเป็นโทนสีอะไร
ยังไง เข้มเข้มแต่ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรอาจารย์
โทน เป็นโทนสีทองคืองี้พออธิบายให้ฟังทิศเนี่ยมันจะแบ่งเป็นธาตุทั้งหมดห้าธาตุดินทองน้ำไม้ไฟเนี่ยอย่างนี้เขาเรียกธาตุไฟสีแดง
อ่าธาตุไฟ
ธาตุไฟ
แล้วอย่างสีขาว
สีขาวเป็นธาตุทองธาตุทองเนี่ยมันก็เป็นธาตุที่ไปเสริมความร่ำรวยความมั่งคั่งแล้วก็เรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีด้วยฉะนั้นธาตุทองเนี่ยมันเป็นอีกธาตุหนึ่งตามหลักของฮวงจุ้ยที่ไม่ค่อยส่งผลด้านลบกับใครสมมติว่าเจแปนเนี่ยเป็น
ผมเป็นนักแสดงอ่ะ
นักแสดงอ่ะ
เนี่ยมันเหมาะกับผมไหม
โอ้เหมาะมาก
ตกแต่งแบบแนวธาตุทองเนี่ยนะ
ใช่ใช่หรือเจแปนทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ
อ่า บันเทิงอาจารย์
บันเทิงไม่ต้องสมมุติว่าบันเทิงอยู่แล้ว
ถ้าบันเทิง
ก็เหมาะมากๆเลยธาตุทองนี่แหละคือธาตุที่เกี่ยวกับวงการบันเทิงเจแปนสามารถเป็นผู้บริหารเป็นระดับโปรดิวเซอร์เป็นระดับหัวทีมในวงการบันเทิงได้เลย
อันนี้คือเป็นข้อดีตามฮวงจุ้ยที่ตกแต่งแบบแนวธาตุทองเพราะสังเกตได้ว่าม่านนี่คือจะออกเป็นน้ำตาลทอง
ทอง
คือกระขอบกระจกก็คือจะเป็นน้ำตาลทอง
อ่ะข้างหลังทองไหม
อันนี้ก็ทอง
อ่ะคุณดูขอบนี่กระจกเงาเนี่ยขอบยังทองเลย
ใช่
เนี่ยทองหมดเลย master bedroom ห้องนี้เข้ามาแล้วรู้สึกปลอดโปร่งมาก
ใหญ่
ใหญ่
เอาเอาง่ายๆนะใหญ่กว่าห้องนอนที่สอง
ถูก
แล้วคือสเปซคือแบบกว้างมากสามารถทำอะไรได้เยอะเลยและตู้เสื้อผ้านี่คือมีสองตู้เสื้อผ้า
กว้าง ใช่ ใช่ครับ
แล้วห้องน้ำในตัวนะอาจารย์
เห็นห้องน้ำยังอ่ะใหญ่มาก
ไปดูไหมอาจารย์
ไปดู
ผมว่าอาจารย์ก็ต้องชอบ
โอ้โห
นี่ครับอาจารย์
สวยมาก
เป็นไง
สวยอ่ะ อือหือ
อาจารย์ครับอาจารย์ลงอ่างครับนานๆผมจะชวนอาจารย์ลงอ่างนะไม่ใช่เรื่องธรรมดานะครับอาจารย์ที่ที่เราจะมาลงอ่างด้วยกัน
อืม ลงอ่างจริงๆปกติผมเนี่ยจะว่าอาบอ่างผมต้องแบบแบบติดอ่างเลย
เนี่ยติดติดขัดขัดเลย
เออเออ
อาจารย์ครับห้องน้ำนี่คือมีอ่างน้ำในตัวด้วยแล้วก็มีโซนแบบว่าเปียกนะโซนเปียกโซนแห้งก็สามารถอาบน้ำได้แล้วก็ออกมาคือเป็นโซนแห้งอยากจะนอนแช่น้ำนมอะไรเงี้ยก็ได้เลยสมมุติอยู่เป็นครอบครัวแฟนแช่อ่างไปคุณแฟนสามารถที่จะปลดทุกข์
ครับ อืม ได้ พี่
ได้เลยหรือยั่วยวนกัน
ได้เลย ผมเห็นเจแปนเข้าไปเงี้ยผมมีอารมณ์เลยนะ
จริงเหรออาจารย์
เออโมโหโมโห
คนละอารมณ์
เออ
คอนโดนะครับลิทึมสุขุมวิท สี่สิบสอง ชั้น สามสิบ ห้องนี้จุดเด่นข้อดีแบบมหาเฮงมีอะไรบ้างครับอาจารย์
คือหนึ่งแน่นอนที่สุดคือบริเวณโต๊ะอาหารที่ผมบอกไว้
ครับ
สองบริเวณที่เจแปนนั่งคุยอยู่กับผมนี่แหละสามห้องห้องนี้เป็นทิศโง่ที่ผมบอกคือโง่เนี่ยมันเป็นภาษาจีนแต่ทิศเนี้ยเอาเป็นว่ามันชื่อโง่เนี่ยนะฮะตำแหน่งโชคลาภที่ดีที่สุดเลยเนี่ยมันไปอยู่ตรงห้องตรงนู้นที่ผมบอก
ห้องนอนที่สอง
ใช่ส่วนห้องนอนที่หนึ่งก็จัดไว้ดีมากเป็นห้องนอนที่เสริมพลังได้อย่างดีนั้นไอ้สี่ห้าข้อที่ผมพูดมาถึงตรงนี้ล้วนแล้วแต่เป็นห้องที่ดีเป็นคุณสมบัติที่ดีของที่ริทึมแห่งนี้
นี
ของอันนี้เลยผมวัดองศาจากตำแหน่งประตูแล้วก็ระเบียงเนี่ยคือทิศโง่เนี่ยเมื่อคำนวณแล้วห้องนู้นเนี่ยเป็นห้องที่ทำให้หนึ่งการงานเจริญก้าวหน้าเจริญก้าวหน้าและอยู่แบบมั่นคงถาวรคนรุ่นใหม่มาก็ไม่สามารถที่จะมาเลื่อยขาเก้าอี้คุณได้แค่นี้พอไหมล่ะ
่ ก็ถือว่ามหาเฮงนะอาจารย์
โอ้ มาหาเฮงแล้วอ่ะเป็นห้องที่เสริมอย่างยิ่งเลย
บอกเลยว่าห้องนี้นะครับคอนโดนี้มหาเฮงสำหรับใครนะครับที่อยากได้ชอบและถูกชะตานะครับคอนโดนี้นะครับผมพื้นที่นะครับเจ็ดสิบหกตารางเมตรราคาขายนะครับเจ้าของน่ารักมากๆครับขายราคาที่แบบว่าโอ้โหเป็นกันเองมากๆเลยยี่สิบสี่ล้านบาทครับผม
มาหาเฮง ครับ ว้าว
คุณภาพคือแบบว่าครบครันมากๆคือติดกับ
ครบมาก
บี ที เอส เอกมัยแค่สามร้อยเมตร
โอ้โหอย่างใกล้
เดินไปก็ถึงแล้ว
ใกล้มาก
ใกล้ๆนี่คือเกตเวย์เอกมัย
ใช่ที่มันอยู่ใกล้ตรงนี้มันมีผลดีตามหลักฮวงจุ้ยอีกอย่างคือว่าตำแหน่งห้างสรรพสินค้าเนี่ยมันเป็นจุดศูนย์รวมพลังงานที่ดีฉะนั้นการที่เราเข้าไปอยู่ใกล้ๆเนี่ยพลังงานที่ดีมันก็มาถึงเราด้วยฮวงจุ้ยที่ดีต้องดูสภาวะแวดล้อมข้างนอกด้วยพลังมังกรจะเกิดขึ้นได้ต้องอยู่ในสถานที่ที่มีพลังงานที่ดี
อยู่ๆก็พูดจีนซะงั้น
เออเออก็งงตัวเองเหมือนกันเนี่ย
คือบอกเลยว่ารอบข้างของคอนโดนี้ส่งเสริมให้กับห้องห้องนี้
ใช่
เป็นห้องที่มหาเฮงห้องนี้นะครับตกแต่งสไตล์แบบญี่ปุ่นพร้อมอยู่เลยจริงๆนะครับผมสองห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องนั่งเล่นสิ่งอำนวยความสะดวกของคอนโดนี้คือครบจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นที่จอดรถสนามวิ่งนะครับฟิตเนส
ครับ ครับ ครับ
สระว่ายน้ำแล้วก็ลานจอดเฮลิคอปเตอร์
ครับ โอ้โหอีกอย่างหนึ่ง
อะไรครับอาจารย์
ที่นี่ระบบความปลอดภัยดีมาก
ใช้การ์ดนะใช้ต้องใช้คีย์การ์ดทั้งตึกนะ
จะเข้าประตูนี้ก็ต้องใช้คีย์การ์ดจะเข้าประตูในจะขึ้นลิฟต์คือต้องใช้คีย์การ์ดหมดเลยอะ
ตอบโจทย์กับผู้อยู่มากๆ
ทวนอีกทีนึงนะครับราคาขายนะครับอยู่ที่ยี่สิบสี่ล้านบาทนะครับ
ครับ
ราคาเช่าอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท
โอ้โห
ต่อเดือนครับผม
ครับครับครับ
ถ้าสมมติใครๆนะครับสนใจนะครับก็สามารถติดต่อได้ที่คู่ซ่ามหาเฮงทุกช่องทางนะครับเราก็จะขึ้นมาให้ตรงนี้เลย
ครับ
นะครับผม
พอดูเสร็จเฮ้ยเริ่มหิว
ผมมีร้านเด็ดเป็นร้านสไตล์ที่อาจารย์ต้องแบบว่าเฮ้ยเห็นไหมบอกโอ้โหอาจารย์พอได้กินเสร็จปุ๊บอาจารย์จะบอกว้าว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 
อย่างนั้นเลยเหรอ
อย่างนี้เลยเดี๋ยวผมพาไปกิน
ขึ้นหอไป
อ่ะอ่ะอ่ะเดินสิครับ
เอาเดินเหรอโถ
ใกล้ขนาดนี้ไปอาจารย์
โอ้ยโปรยมาซะไปสวัสดีจ้า
หาอะไรกินกัน อาจารย์ครับคือร้านอาหารเนี่ยสวยมากนะ
ครับ อืม
แล้วแบบอยู่ย่านกลางใจเมืองเลยแล้วคือ location นี่คือทองหล่อซอยที่สิบเอกมัยซอยที่ห้า
อืม
บรรจบกันและอยู่ตรงกลาง
ใช่ธุรกิจร้านอาหารหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าได้ทำเลดีเนี่ยมีชัยไปกว่าครึ่งแล้วแล้วที่เหลือคือการตกแต่งร้าน
ร้านอาหารเนี่ยจำเป็นต้องดูฮวงจุ้ยไหมอาจารย์
อืม จำเป็นดิคอนโดร้านอาหารบ้านโรงงานจำเป็นหมดคือถ้าเกิดอยากจะประกอบการแล้วเฮงยังไงก็ต้องดู
ร้านนี้ตามฮวงจุ้ยแล้วเป็นยังไงบ้างอาจารย์องศาของร้านนี้
อืม อืม ดีมาก
เฮ้ย
เออแต่องศาดีก็ไม่เท่าจัดภายในดีอยู่เข้าใจไหมคือองศานี่มันเป็นทิศทางกระแสพลังงานที่ดีแต่ข้างในก็ต้องจัดและรับพลังงานที่ดีด้วย
ยังไงอาจารย์ แล้วภายในเป็นยังไงอาจารย์ไหนลองวิเคราะห์สิ
วิเคราะห์ได้ดังนี้เลยวิเคราะห์ได้ดังนี้เลยคือตำแหน่งที่เจแปนนั่งคุยอยู่กับอาจารย์เนี่ยเป็นตำแหน่งที่ดีที่สุดของร้านมันไปตกตำแหน่งทิศที่ส่งเสริมร้านนั่นหมายความว่าถ้าเกิดตรงเนี้ยมันไม่ได้เป็นโต๊ะยาวๆนะเป็นโต๊ะอื่นๆโต๊ะสั้นๆซอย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 ติดกันก็ไม่ดีเออเพราะมันรวมมันรวมคนได้ไม่เยอะไง
วิเคราะห์ อ่า
อ่าคนนั่งจะต้องรู้สึกว่ามีความสุข enjoy กับการกินถูกไหม
ถูกต้อง
เขาก็ต้องได้รับพลังงานที่ดีของสถานที่นั้นๆ
ผมเนี่ยรู้มาว่าร้านนี้เขาเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ และมีเป็นแบบว่า Delivery ด้วย รออาหารมาเสิร์ฟ และเดี๋ยวเรามาลองชิมกันว่าจะอร่อยอย่างที่ผมบอกไหม
หิวแล้วเนี่ยตาลายเนี่ยเออเออ
เอานะ เอานะ เนี่ยจะเอ้ย
ครับ
อาจารย์สัญญาณมาแล้ว
เฮ้ยสีเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว มาแล้ว
ไป
โอ้โห
โอ้ เฮ้ย
แป๊บนึงนะ ขอทำมาผิดปะเนี่ยทำไมมันใหญ่ขนาดเนี้ย
ของโต๊ะเราเหรอวะ
อันนี้ไม่ได้เรียกว่าเบอร์เกอร์
เรียกว่าเบอร์เกอร์
เบอร์เกอร์อันนี้ครับมีชื่อว่า Monster Burger
ว้าว
โอ้โห
ข้างบนเนื้อหรือหมูนะอาจารย์หมูไม่ใช่เหรอข้างล่างเนื้อ
คุณหญิงครับ เชิญทางนี้นิดนึงฮะ คือกระผมจะต้องทานยังไงครับเนี่ย
จะเป็นตัว classic burger ค่ะ pineapple ค่ะ
ครับ ครับ
Portobello ค่ะ แล้วก็ tofu แล้วตบท้ายด้วย sausage ค่ะ
อ๋อ และข้างบนนี่คือหมูใช่ไหมครับที่เหลือนี่คือเนื้อหมดเลย
อืม
ใช่ค่ะสามตัวล่างจะเป็นเนื้อค่ะสองตัวบนอันนี้จะเป็นหมูค่ะ
อ๋อ แบ่งอย่างนี้
อ๋อ
และตรงนี้กินยังไงฮะเนี่ย
ค่อยๆแทะเอาก็ได้ค่ะ
อ๋อ
เรานี่ไม่ธรรมดาเนี่ย
ตลกนะเนี่ยไม่ธรรมดานะสนใจเป็นพิธีกรคู่กันไหมเคล็ดลับหรือว่าเมนูแนะนำของร้านนี้จริงๆแล้วเนี่ยคือมีอะไรบ้างนอกจากที่เราสั่งมาเนี่ยเดี๋ยวหาพนักงานแบบน่ารักน่ารักน้องครับ
เออ อืม อืม สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับค่ะ
เฮ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โง่เฮงดีมากคนนี้หัวหน้าเด็กเสิร์ฟเอาตรงตรง
แปนแปนดูซะก่อนคนเนี้ยเจ้าของเว้ยเท่าแก่เนี้ย
ฮะ
โง่เฮงอย่างเงี้ย
จริงเหรอครับพี่
เออไปเรียกเขาเด็กส่งเด็กเสิร์ฟ
เปิดเปิดหน้าผากดีไหมคะอาจารย์
ดูซะก่อนดูมืออูมขนาดเนี้ยนี่อย่างเงี้ย
อุ้งใหญ่ขนาดนี้
โอ้โห
เจ้าของ
จริงเหรอพี่
จริงค่ะพี่
อ้าวอุ้ย
นี่ครับ
จริงค่ะคุณน้อง สวัสดีค่ะอาจารย์ สวัสดีค่ะน้อง
สวัสดีครับ
เออคุณคุณพี่ชื่ออะไรครับ
เจแปน พี่ออนค่ะ
อันนี้ผมอยากถามนิดนึงว่าเนี่ยที่เป็น tower แบบสูงๆเมื่อกี้อันนี้คือเมื่อกี้คือ signature ของที่ร้านหรือยังครับ
ใช่ค่ะ วันนี้สั่ง signature มาให้อาจารย์กับน้องเจแปนทาน
โอ้โห
โอ้โห
เป็นบุญปากจริงๆแฟนเอ้ย
ถึงว่าดิทำไมแบบว่าอลังการมากมาแค่สองคนเอง
อืม ครับ
ผมถามนิดนึงว่าที่ร้านของพี่ออนเนี่ยคืออะไรที่แบบว่าดังๆเลยคนมาต้องสั่งเลยคืออะไรครับ
อร่อยที่สุดนะคะ ก็คือจะเป็นชีสเป็น signature ของที่ร้านนะคะ
โอ้โห
ตัว burrata deep fry bomb ซึ่งตัวนี้เราใช้
อืม
burrata ทั้งก้อน เอาไป deep fry ลงกระทะร้อนๆนะคะ เพื่อให้ด้านนอกกรอบด้านในนุ่มหั่นออกมาชีสลาวาไหลอะค่ะ
ครับ โอ้โห
โอ้โห
คือแบบบิมาเยิ้มเลย
อื
เอาเยิ้มเยิ้ม
อาจารย์
ม
สาบ
มีอีกไหมฮะ
มีตัวที่ สอง ก็จะแนะนำเป็น breakfast burger ค่ะ ปกติเรากิน breakfast ที่อเมริกาหรือเมืองนอกหรือเมืองไทยก็ตามเนี่ยเราจะกินแบะไข่ดาว มีอะไรนะ
เบคอนมี
อ่า
เบคอนอ่ะ
ไส้กรอก
ครับ
ตัวนี้อยู่ในเบอร์เกอร์ทั้งหมด
เฮ้ยอันนี้แปลกนะอาจารย์
โอ้โหแปลกมากอ่ะ
ค่ะ
กินเป็นคำๆได้ไม่ต้องมา
เออไม่ต้องมานั่งตัดทีละชิ้น
ยุ่งยาก
อืม
สองชิ้นแล้วประกอบกันแล้วก็มาทานใช่ไหมคะ
ไอ้นี่เก๋มาก
เก๋มาก
ค่ะ
นะครับ
ไอเดียดี
ค่ะ
แล้วผมได้ข่าวมาบอกว่าที่นี่คือดังเรื่องอาหารเช้า
มากครับ
ใช่ค่ะ
อืม
ยังไงครับ
อ่ะ นอกจากเบอร์เกอร์อร่อย สิบห้า รายการแล้วค่ะอาจารย์เราก็จะมีอาหารเช้า
ครับ โอ
สิบ รายการก็จะเป็นพวก
้
egg Benedict ที่อร่อยมากๆนะคะ
อ๋อ
อืม
สำหรับคนที่ชอบทานเพื่อสุขภาพ
นี่ไงอย่างอาจารย์เนี่ย
คือตัวเบอร์เกอร์เราเนี่ยใช้ pretzel bun นะคะ ซึ่งทำยากมาก น้องเคยกินเอ่อขนมปัง pretzel แข็งๆ เค็มๆ ใช่ไหมคะหนักๆ
อ่ะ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 
ตัวนั้นเนี่ยเราเอามาผสมกับ brioche อีกครึ่งหนึ่ง เพราะฉะนั้นสัดส่วนในการผสม ห้าสิบ ต่อ ห้าสิบ มันเลยทำให้ขนมปังเราเนี่ยเหนียวกรอบนุ่มหอม
แสดงว่าขนมปังนี่คือ
บอกแล้วเมื่อกี้ไงขนมปังมันต้องมีอะไรพิเศษ
ใช่
ทำเองด้วย
อ่ะทำเองค่ะ
แน่นอน
อุ้ย
อืม
ทำเองค่ะค่ะ
เพราะมันหอมมันมันนุ่มมันหนึบมากเลยนะ
ใช่ไหมมันหอมมันนุ่มมากเลยอืมอืม
ใช่ค่ะส่วนสเต็กเนี่ยค่ะจะเป็นเนื้อญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเราแล่ไขมันของเนื้ออิชิกากิเนี่ยมาทำเบอร์เกอร์ ส่วนเนื้อที่เป็นชิ้นดีอะค่ะ
อืม
sirloin ribeye พวกนี้เราก็มาทำเป็นสเต็กเป็นจานๆให้กับคุณลูกค้าค่ะ
ที่ร้านพี่ออนนี่คือแบบว่าได้โควต้าที่นำเข้ามา
อ่าฮะ
คือคืออะไรอะพี่
คือเนื่องจากว่าร้านเราเป็นลูกครึ่งค่ะอาจารย์ตอนนี้หุ้นส่วน
ครับ
สี่สิบเก้า ห้าสิบเอ็ดเพราะฉะนั้นใน
ครับ
อ๋อ
ส่วนของผู้ถือหุ้นที่เป็นต่างชาติเนี่ยเราได้ licensing นำเข้าเนื้ออิชิกากิจากโอกินาวา
โอ้โ
โอ้
ปี
ห
ย
หนึ่งปีหนึ่งแค่สิบตัวเท่านั้นค่ะ
สุดยอดนะไม่ธรรมดานะอาจารย์
อืมไม่ธรรมดาครับเนี่ย
โปรโมชั่นเลยช่วงนี้ใครมาที่ร้านนี้อยากได้ส่วนลดพิเศษจากร้านพี่
อืม อืม
ยิน
มีไหม
มีค่ะ ต้องมีเฉพาะรายการอาจารย์เท่านั้นนะคะ
โอ้โห
อันนี้บัตรลดพิมพ์มาให้กับรายการ
อุ้ยเหรอฮะ
อาจารย์กับน้องพิเศษนะคะ
discount สิบเปอร์เซ็นต์
discount สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะอาจารย์
โอ้โห
ทุกเมนู
สำหรับ ทุกเมนูค่ะ
อุ้ยอันนี้แจกกี่คนครับ
สิบสองคนค่ะ
อ่ะ
สิบสองคนนี่นะฮะสิบสองคนนะครับผมเอาคนเดียวเลย
เฮ้ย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 
วันนี้อิ่มท้องด้วย
สุดยอดเบเกอร์ต้องมาอีก
ต้องมาซ้ำนะ
ต้องมาซ้ำแน่นอน
อยากได้ส่วนลดนะครับอย่าลืมนะครับคอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับอยากกินนะครับ Butcher King Burger เนี่ยเพราะอะไรเราแจกเลยนะครับสิบสองคนที่จะเป็นผู้โชคดีที่จะได้รับส่วนลดไปใครชอบคลิปนี้เรื่องฮวงจุ้ยเรื่องบ้านเรื่องคอนโดเรื่องที่ดินเรื่องโรงแรมรีสอร์ทยังไงก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กันด้วยคอมเมนต์ว่าอยากให้เราเนี่ยไปรีวิวฮวงจุ้ยที่ไหนเดี๋ยวเราจะไปผมเจแปนและ
ครับ ที่ไหนว่ามา ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย
เจอกันใหม่ครับครั้งหน้ากับรายการคู่ซ่ามหาเฮง
คู่ซ่ามหา
กินต่อครับอาจารย์ โอ้ย
สุดยอด อืม
อันนี้
อืม
อันนี้ อ่ะ
อืมปกติผม เออว่า หมอง่ายอืม
อืมนี่อะไรเนี่ย
โอ้โห
คืออืมแบบเหงาเออ
อืม ฟังไม่รู้เรื่องว่ะ